ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับ ผมตุ๊กตุ๊ก family ตอนนี้อยู่ที่บ้านหาดทรายมน เมืองอาสพรแขวงสหวันเขตสปป.ลาวนะครับ มาเยี่ยมน้องๆสาวภูไทย เพื่อที่เอาของหวานมะม่วงมาฝากน้องๆนะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สบายดี ผู้นี้ซื้อยังนี่
สบายดี ชื่อเบน
สาวเบนนะครับ น้องเบน สบายดี
สบายด
ผู้นี้ซื้อยังนี่
ี ชื่อนางลา
สาวนาง ผู้นี้สาวลามีแต่ผู้งามๆเนาะสาวบ้านนี่โอ้ไม่มีน้องเบนกำลังฝานบักม่วงอยู่ปอกเปลือกบักม่วงอยู่บักม่วงเนี่ยเอาไปฝากผู้ใดแซ่บเบิดยกนิ้วเบิดเนาะนี่ได้ซิมแล้วเนาะ
ชิมแล้ว
ที่นี่นางเอกเขาสองคนนี่รอบที่สองแล้วนี่เดี๋ยวเมื่อนาจะชวนไปหาหน่อไม้มาแกงหน่อไม้ออกหลายแล้วบ่ช่วงนี้
หลายแล้ว
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนัดได้ดีอ๋อมีอย่างแน่นี่นี่ดิเอาดิเพชรนี่พวกนั้นนี่แซ่บได้นี่ตะเว้นก็มีก็ได้ซิมแล้วเนาะแซ่บตะเว้นก็ผลไม้เราไปแกะรถนี่ฝากน้องๆฝากติดตามรับชม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ
มันก็บางเนาะมันกันเนาะ
ตะเว้นไทยสาวนางเคยซิมแล้วเนาะ
เคยแล้ว
แซ่บแซ่บเพิ่นว่า
อืม
ตอนนั้นก็ไอตอนนั้นก็ซิมข้าวโป่งเนาะข้าวโป่งไทยก็แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
เพิ่นนี่แซ่บอ่ะอันนี้ผลไม้เฮาดิเอามาใส่รถเอามาให้น้องๆกินได้เยอะนี่อืมมีอย่างแนวเทเลยเทใส่ถาดนี่แหละ
มาได้กินอะไรมาโอม
อ๋อ
ขอนะ มาเลยกินส้มมะม่วง
อ้าว อ้าวกิน
มาเลยกินส้มมะม่วงนำกัน
กินให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่
ชิมชิมชิม
อันใดแซ่บซิมึงดู
อันนี้นะลูกน้องชายตัวกลาง มีแต่ลูกหลานเฮิ่นนี่เลย
ใหญ่พร้อมกันเบิดเนาะสามสาวสี่สาวเนาะ
เออ ใหญ่พร้อมกันเบิดเลย
อืม แซ่บบ่
ผู้ชาย ผู้ชายก็เป็นบ้าเบิด
แซ่บ
อืม
เออ นี่ผมเดียวมัดเนาะ โอ้เห็นเขาลุยร้อนอยู่โอ้อันนี้ก็เป็น
ยังไปอีก
ย้อนแสงมาอยู่มึงนี่
ย้ำมาที่เลย
เออโทษโทษ
ย้อนแสงมาหน้ามืด มันก็น้ำมืดมันน่าจะแจ้งเออแจ้งนี่มันสาดมานี่
ไผ่ว้าวมันแข็งทั้งเดินทั้งเดินนะ
มาแต่เก่าผู้ไทยแต่เว้าม่วนน่ะ ที่ผมมาไอ้นี่ดูๆเขาก็ว่าผู้ไทยงามผู้ไทยเว้าม่วนแต่จังว่าได้มาติดใจสาวผู้ไทยเนี่ย มันจะว่าแข็ง
เดี๋ยวมามันไม่ได้คือล่าเลย
ขาดคนหูเนาะ
ล่าแล้วว่าหมด
เวลาเพิ่นกิน
ไล่แล้วมาเด้อ
อิ่มแล้ว
ศาลาเพิ่นอิ่มเพิ่นรักษาหุ่น
กินเลยกินเลย
กินข้าวสะเบนได้ไหม
มีแต่สาวนักเรียนทั้งนั้นเลยเด้อครับนี่ สาวนางอยู่มอใดก่อนสาวนาง
มสาม
โอ้ยเพิ่งสาวมสามอีก สาวเบน
มหก
สาวมหกนะ มีแต่ผู้งามๆสาวลานี่ออกมอออกแล้ว แสดงว่าเตรียมมีแฟนอย่างเดียว
คนนี้มสามคนนี้มหก คนนี้ออกแล้วออกมสี่มสามบอก ออกมสาม ออกแล้วออกมาซอยเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซอยพ่อใช่ไหม ต่อไปมีพ่อทะเลปีก็เตรียมขยายพันธุ์เนาะ
ไอ้บ้านคือเบาปานนี้ เตรียมมีแฟนแต่งงาน
เฉพาะซองกาแฟเฮ็ดได้ ถุงขนมก็เฮ็ดได้
อีอีหยังก็เฮ็ดได้เบิดถุงในตะเวนก็เฮ็ด
อืม
ผู้ใดเป็นคนสาน
ได้ พูนหนังอยู่
บ่โอ้คือเก่งแท้
ว่า เพิ่นเป็นคนสร้างนี่เพิ่น
ผู้น่ะสาน
สารเนื้อลูกเราอีก
เพิ่นเอาถุง ถุงกาแฟถุงขนมมา
ได้สี่ห้าหกแผ่นเลยได้
สาน โอ้ ดีตัวละเนาะมีประโยชน์เนาะเฮ็ดงาม
เป๊ปซี่ก็ได้นะ
เออ
นี่อันตัวทางเป๊ปซี่นี่เอามาเฮ็ดได้ แล้วก็ขนมตัวเรา
บ่เปรี้ยวปานใดเนาะพอดีกินนะ บ่ต้องมีน้ำจิ้มก็ยังแซ่บนะ
เออตัวนี้ นี่ขนมนี่นะนี่ เออขนมถุงขนมนี่มาเฮ็ด
นมมาเล่น
อืม
ถุงขนมนี่ก็มาเฮ็ด
ถุงแฟบปลอม
แป๊บก็มีเออนี่ ปรับขนมก็มี
ซื้อว่าอยากได้เยอะ
อืม อันนี้เปลือ บีเฮอเฮินหกก็เอามาเฮอพีเดอร์นี่ เราเอามาให้เป็นประโยชน์ต่อ เสียงรถไถมาดังบ่ สาวนี่บีโสดมีหันซะดอก
จบไม่นานเลย
นี่ดิเพิ่นมาโสดสองคนนี่เพิ่น
รถ
ผู้เสื้อขาวนี่บ่โสดแล้วนี่ สาวนางบ่โสดแล้วเพิ่นว่า
หลายนาทีแล้วพอละ
ผู้นี้ได้ผู้บ่าวอยู่ไสผู้นี้
อยู่ก้อนหิน
ฮะ
อยู่ก้อนหิน
ขุดหิน อืม
บ้านเมืองบ้านเอง
เรียนอยู่มอใดล่ะผู้บ่าว
โมโห
โอ้รุ่นใหญ่ตัวนี้ มักรุ่นใหญ่ตัวนี้ สองคนนี่โสดเด้อครับ โสดโปรดจีบ บอก <laughs>
เวลากับอยู่ขาวจะนะ ทรงขาดมังทรงขาดมังขาว
ดำ
สำหรับคลิป เยี่ยมน้องๆสาวภูไทย เมืองอาสพร น้องเอ้ยสาวนาง สาวเบน สาวลา ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก Family ได้นะครับ บ๊ายบายนะ มีแต่คนน่ารักน่ารักเลย เห็นแล้วใจละลายเลยนะครับ สวยทุกคนนะครับ สาวภูไทยเรา